รับงานราคากันเอง แสดงบ่เก่งแต่ก็มีน้ำใจ ช่วยงานไกลๆ หัวใจเต็มร้อย ค่าตัวเพียงน้อยบ่เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อมีไมโครโฟน ร้องจนเจ้าภาพพอใจ ลูกทุ่งหมอลำสำบาย สตริงตามใจวัยรุ่นขอมา ศิลปินบ้านนา หน้าตาบ่สวยบาดใจ กลางวันอยู่กับนาไร่ กลางคืนแสงไฟส่องตา อยากมีผู้บ่าวจริงใจ อยู่ใกล้ยามไปยามมา ล้วนแต่คนมีภรรยา ยืนสบตาอยู่ข้างเวที ขอวอนน้องพี่หากมีงานบุญ โปรดช่วยอุดหนุนให้มีงานทั้งปี จ้างดนตรีคนจนสาวอิเล็กโทนได้ขึ้นเวที เก็บเงินค่าตัวใช้หนี้ ค่าปุ๋ยเคมีใช้แม่ทำนา ศิลปินบ้านนา หน้าตาบ่สวยบาดใจ กลางวันอยู่กับนาไร่ กลางคืนแสงไฟส่องตา อยากมีผู้บ่าวจริงใจ อยู่ใกล้ยามไปยามมา เห็นแต่
มาเชียงรายให้มาตรงเสาร์อาทิตย์ครับ วันเสาร์ที่สวนตุง ถนนคนเดินนครเชียงรายนะครับ ห่างกันประมาณ 2 ชั่วโมง เอ้ย 2 กิโลนะครับ ที่นี่ครับ ถนนคนม่วนนครเชียงรายครับ เสาร์อาทิตย์ มาเชียงราย มาตรงเสาร์อาทิตย์ จะได้ออกกำลังกายกันครับ รำฟรีเต้นฟรีครับ มีแรงแค่ไหนก็ใส่หมดเลยครับ